สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
กาละแมร์ พัชรศรีเดินสายทำบุญมอบเสื้อผ้าให้เด็กๆ แม้โดนสั่งปลดฟ้าผ่า เนื่องจากการระบาดของโควิด -19 ซึ่งส่งผลกระทบกับธุรกิจหลายอย่างรวมถึงหนึ่งในนั้น คือทางช่อง 3 ซึ่งได้มีการปลดพนักงานกว่า 300 ชีวิต และหนึ่งในนั้นก็คือกาละแมร์ พัชรศรีซึ่งสาวกาละแมก็ยังบอกอีกว่าเคารพในการตัดสินใจของทางช่อง เรียกได้ว่าเป็นการจบลงได้ด้วยดี ทั้งสองฝ่าย ซึ่งล่าสุดบอกเลยว่าสาวกะละแมนั้นยังคงใช้ชีวิตเดินสายทำบุญ เช่นเดียวกับครั้งนี้ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะโดนสั่งปลดจากการเป็นพนักงาน แต่ทางด้านสาวกะละแมได้ส่งต่อความสุข มอบเสื้อให้กับน้องๆในต่างจังหวัด พร้อมบรรยายว่าวันก่อนแม่ส่งชุดนอนลายการ์ตูน 231 ชุด ไปให้ทางโรงเรียนเข็มทิศอาสา จังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ครูอ้อยให้การสนับสนุนอยู่นานแล้ว ให้เด็กได้เรียนหนังสือไม่ต้องไปขายแรงงาน ตอนช่วงน้ำท่วมโต๊ะเก้าอี้หนังสือ ได้โดนน้ำพัดเสียหาย วันนี้ส่งเสื้อการ์ตูนไปปลอบใจกันก่อน วันหน้าจะทยอยส่งอุปกรณ์การเรียนการกีฬา ขนมอาหารและอื่นๆ ใครอยากช่วยน้องๆ ที่ชอบการเรียนหนังสือแต่ขาดโอกาส เชิญได้นะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่า ถึงแม้ว่าเจ้าตัวนั้นจะโดนปลดจากการทำงาน แต่ก็ยังใจดีและใจบุญช่วยเหลือคนอื่น อยู่เสมอเลยทีเดียวละค่ะ